ครับก็ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ ผมทัดเกษตรอินดี้นะครับ วันนี้ก็ จะมาทำ สูตรนะครับ อาหารสัตว์นะครับ หรือว่าอาหารปลาดุก หรือว่าอาหารปลานะครับ ที่ทำแล้วนะครับ ก็สามารถ เก็บไว้ได้นานหนึ่งเดือน แล้วก็สามารถลดต้นทุนของเราได้ด้วยนะครับ มาดู อุปกรณ์แล้วก็มาดู ส่วนผสมนะครับ ก่อนอื่นก็เป็นนี่ฮะหัวอาหารปลาดุกครับ ผมจะใช้อยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับ อันนี้คือแช่น้ำแล้วนะครับ แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องแช่น้ำเพราะว่าให้เขาได้นิ่มหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับ ที่เขาคั้นน้ำกะทิเสร็จแล้วก็นำมานะครับ เพื่อที่จะทำอาหารนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแหนแดงนะครับ แหนแดงที่เราเลี้ยงเองอยู่ในสวนนะครับ แล้วก็จะมีจุลินทรีย์นะครับ ที่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำหมัก ปลานะครับ น้ำหมักปลาหมักแล้วหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น กากน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้อยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโล แล้วก็มีจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม แล้วก็ตัวน้ำขยาย อี เอ็ม นะครับ ก็คือเอา กากน้ำตาลใส่แล้วก็เอา อี เอ็ม ขยายใส่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือรำนะครับ เป็นรำละเอียดนะครับนี่ครับรำละเอียด ตัวนี้ก็ทำให้ปลาเรา อาจจะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ทำให้อาหารของเรานะครับ ได้ปริมาณที่เยอะนะครับ สามารถลดต้นทุนได้นะครับ ส่วนส่วนผสมต่างๆนะครับ ส่วนสมมุติว่าสวนใครหรือว่าที่พื้นที่ใครไม่มีของขุยมะพร้าวตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่เป็นแหนแดงก็ได้ ถ้ามีแหนแดง ไม่มีแหนแดงก็ใส่อ่าเป็นพวกอ่าหญ้าเนเปียหรือว่าพวกกระถินนะครับกระถินนรงค์อย่างเงี้ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ครับอ่าน้ำหมักปลานี่ครับไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็ใส่เฉพาะน้ำ นี่ครับ อี เอ็ม กับกากน้ำตาลแค่นี้นะครับ กากน้ำตาลก็ถ้าใครไม่มีก็น้ำตาลทรายแดงนะครับได้นะครับ น้ำตาลทรายแดงใส่น้ำแล้วก็มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ เราจะใส่ของแห้งก่อนนะครับ ก็คือไอ้ตัวเจ้าขุยมะพร้าวนะครับนี่ครับ ขุยมะพร้าวใส่เข้าไปเลยนะครับ ผมจะใช้อัตราส่วนครับ ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนลำนะครับ ที่เป็นลำละเอียด อ่าหนึ่งส่วนแล้วก็เป็นลำหยาบหนึ่งส่วน หรือถ้าเรามีลำละเอียดเยอะนะครับ เราก็ใช้สองส่วนนะครับ กากมะพร้าวหนึ่งส่วน สมมุติว่าผมจะใช้ เนี่ย ในถาดหนึ่งนะครับ เป็นขุยมะพร้าว แล้วก็ผมก็จะใช้ลำ ตรงเนี้ยนะครับสองส่วนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นถังแบบเนี้ยนะครับ เป็นขุยมะพร้าวหนึ่งถัง ผมก็จะใช้ลำนะครับสองถังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ใส่เยอะก็ได้หรือว่าใส่แค่เฉพาะครึ่งโลก็ได้นะครับเป็นตัวล่อเป็นกลิ่นของเขาเฉยๆนะครับสำหรับอาหารปลาดุกนะครับที่เราซื้อมานะครับนี่ก็ราคาสามสิบห้าบาทเองนะครับนอกนั้นก็หาได้ที่สวนนะครับ แล้วก็จะผสมสิ่งที่เป็นของแห้งก่อนนะครับจากนั้นผมก็จะเอารำใส่นะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมอ่ารำก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับนี่ครับก็ เอารำใส่แล้วนะครับรำแล้วก็ที่เป็นแหนแดงนะครับนี่ครับใส่แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับปนเปให้เข้ากัน ทำมือเดียวนะครับก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับ พอสมมติว่าเราผสม เข้ากันแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาใส่ส่วนผสมก็คือ กากน้ำตาลนะครับ นี่ครับกากน้ำตาลนะครับเราก็ใส่ไปเลยโรยให้ทั่วๆนะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ ให้ทั่วๆ จากนั้นนะครับก็มาใส่ก็คือ เป็นตัวน้ำหมักปลานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับจะใส่ตัวน้ำหมักปลานะครับนี่ครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับตัวนี้จะเป็นกลิ่นนะครับเราจะสร้างกลิ่น ให้เขามีความที่แบบว่ามีกลิ่นปลากลิ่นของ เนื้ออยู่นะครับ แล้วก็มีจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่เข้าไปเลย ตัวนี้ความชื้นนะครับเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหรือพอปั้น ปั้นเป็นก้อนกลมๆได้นะครับ จากนั้นก็ นี่ครับ อี เอ็ม ใส่เข้าไปเลยนะครับ ทำมือเดียวก็ยุ่งยากหน่อย นี่ครับ ก็เอาให้ทั่วๆเลยนะครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็ ค่อยมาเติมของตัวที่เป็นหัวอาหารสัตว์นะครับหรือว่าอาหารปลาดุกนั่นเองนะครับถ้าความชื้นยังไม่ได้เราค่อยมาใช้น้ำที่เป็นน้ำขยาย อี เอ็ม นะครับเดี๋ยวผมจะผสมก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผสมทุกอย่างนะครับเข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอานี่ครับ หัวอาหารปลานะครับลงไปเลย นี่ครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันครับเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม ครับก็ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ แล้วก็เรามาลอง ลองปั้นดูนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ สักแดดหนึ่งสองแดดนะครับ เก็บไว้ได้นานหนึ่งเดือนนะครับ นี่ครับเราก็เอาเอาไปให้ปลาเรา กินเลยนะครับ เป็นพวกอ่าปลาดุก ปลานิลปลาตะเพียนได้หมดนะครับ นี่ครับ ก็ได้เยอะเลยนะครับ จากต้นทุนที่ ไม่กี่บาทนะครับ เราก็สามารถ ได้อาหารปลาตั้งเยอะเลยนะครับ ถ้าเราลดต้นทุนได้เราก็ เพิ่มผลผลิตหรือว่าเพิ่มจำนวนปลาเราได้ แล้วก็มีกำไรได้นะครับ ก็ถ้าเป็นคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาฝากไว้เท่านี้นะครับ การทำหัวอาหารปลาดุกหรือว่าหัวอาหารปลานะครับ จากการหาสิ่งที่ ทำอยู่ในสวนนะครับ เอามารวมกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ครับและนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือ อาหารปลาดุกหรือว่าอาหารปลาของเรานะครับ ก็ปั้นออกมาเป็นก้อนนะครับนี่ครับ ได้เยอะมากนะครับ ได้เยอะมากนะครับ ก็ผึ่งให้แห้งนะครับ เก็บไว้ได้หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยังไม่แห้งแบบนี้เราก็สามารถเอาไปให้ปลาเรากินได้แล้วนะครับผม ถ้าเราจะเก็บไว้นานเราก็ต้องผึ่งให้แห้งตากแดดให้แห้งแดดสองแดดนะครับ นี่ก็เก็บได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การทำอาหารปลานะครับ ลดต้นทุนง่าย ๆนะครับ ทุกคนทำได้นะครับผม ครับผมขอบคุณครับ ครับวันนี้มาติดตามอาหารปลาดุกนะครับ หรือว่าอาหารปลาที่ผมได้ทำขึ้นนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ขึ้นขาวสุดยอดเลย อันที่ยังไม่ขึ้นก็เริ่มทยอยขึ้นแล้วนะครับ นี่ ขึ้นขาวนะครับ แบบนี้คือถือว่าใช้ได้นะครับ ก็รอให้แห้งสักหน่อยนะครับนี่ครับ รอให้แห้งสักหน่อย ให้หมาดๆแล้วก็แบบนี้เก็บได้เป็นหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็เอา ไปให้ ปลาหรือว่าปลาดุก กินได้เลยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มาติดตามผลนะครับ ก็ได้ผลเลยทีเดียวนะครับ รอให้แห้งสักหน่อยนะครับ ก็เริ่มจะได้แล้วล่ะ แล้วก็เอาไปโยนให้ ปลาของเราได้กินได้เลยนะครับ กลิ่นนะครับมีกลิ่นหอมมากนะครับ เพราะว่ามีเชื้อจุลินทรีย์ที่ ทำให้น้ำไม่เน่าไม่เหม็นด้วยนะครับ ที่ใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับ ติดตามตอนต่อไปครับ ครับ อันนี้ก็จะมาทดสอบอาหารปลานะครับ ที่ได้ทำขึ้นแล้วก็ปั้นก้อนนะครับ ยังไม่แห้งดีนะครับ แต่ก็ สามารถลอยน้ำได้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นะครับลอยน้ำได้นะครับ ปลายังเล็กอยู่ยังไม่คุ้นชินนะครับ เดี๋ยวต้องล่ออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองก้อนนี้ อ่านั่นฮะนั่นครับนั่นครับนั่นครับ เขาก็มากินอยู่นะครับ เดี๋ยวลองอีกก้อนหนึ่งนะครับ ลอยเหมือนกัน นะครับ เขาก็ขึ้นมากินอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าทำก้อนใหญ่เขาอาจจะ ยังไม่คุ้นชินนะครับ เพราะว่าเป็นปลาเล็ก ช่วงนี้ก็ได้ข้อคิดนะครับ ก็ทำเป็นก้อนเล็กลง แล้วก็พยายามให้เขาทานง่ายขึ้นนะครับ พอเขาโตได้สัก ระยะหนึ่งค่อยให้เป็นก้อนใหญ่นะครับ ปากเขาจะใหญ่กว่านี้ แล้วก็สามารถกินอาหารได้ดีครับ โอเคครับ มาทดลองให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ติดตาม อี พี ถัดไปนะครับว่า จะเอาอะไรมานำเสนอนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ